รัญจวนเป็นคำกริยาความปั่นป่วนใจ หรือกระวนกระวายใจด้วยความอยาก เมนูที่แม่หยิบหนังสือมาลองทำในวันนี้มีชื่อว่า ปลาหมึกรัญจวน สูตรจากนิตยสารแม่บ้านเล่มที่ 82 ปีพ.ศ. 2524 มาดูกันค่ะว่าเมนูนี้จะทำให้เรารัญจวนใจได้ขนาดไหน ใส่รากผักชี กระเทียมและพริกไทยลงในครก โขลกสามเกลอให้เข้ากัน แล้วนำไปใส่ในหมูสับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาและผงชูรสเล็กน้อย คลุกผสมให้เข้ากันดี ยัดหมูสับเข้าไปในตัวปลาหมึกให้เต่งตึง กลัดด้วยไม้จิ้มฟันปิดไว้ นำไปใส่ซึ้งนึ่ง 5 นาที ระหว่างนั้นมาทำน้ำราดกันค่ะ โขลกพริกชี้ฟ้า เกลือ พริกขี้หนู กระเทียม และหอมแดงให้ละเอียด ใครกินเผ็ดมากไม่ได้ ใส่แค่พริกชี้ฟ้าก็ได้นะ พอเนื้อละเอียดแบบนี้ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันหมู ใส่พริกที่โขลกไว้ลงไปผัดให้สุกหอม ใส่น้ำตาลปี๊บ ซอสมะเขือเทศ น้ำมะขามเปียก น้ำส้มสายชู และน้ำปลา ชิมรสให้ออกเผ็ดหวานเค็มและเปรี้ยว ในหนังสือบอกว่าเราสามารถเอาปลาหมึกยัดไส้ที่นึ่งไว้มาคลุกกับซอสได้เลย แต่ถ้าจะทำอาหารต้อนรับแขกก็ต้องจัดเรียงให้สวยๆ แล้วราดซอสลงไปตรงกลางแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาหมึกรัญจวน ปลาหมึกยัดไส้หมูสับแน่นๆ ราดด้วยเครื่องรัญจวนหอมๆ ถ้าได้กินกับข้าวสวยร้อนๆ คงดีไม่น้อย เป็นอีกหนึ่งเมนูกับข้าวที่ทำไม่ยากเลยค่ะ ใครทำกินที่บ้านก็ใส่ปลาหมึกลงไปคลุกเลย แม่ว่าก็น่าจะเข้มข้นไปอีกแบบ ครั้งหน้าแม่จะมาเปิดหนังสือทำเมนูอะไรอีก กดติดตามกันไว้ได้เลยนะ